สวัสดีครับเพื่อนๆ วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับโค้ชเฮียบอลทีเด็ดกันครับ กลับมาพบกับโค้ชเฮียเป็นประจำทุกวันอีกครั้งนะครับ ก่อนที่เราจะไปลุยข้อมูลกันในวันนี้ครับ โค้ชเฮียก็ขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์ ฝากกดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้โค้ชเฮียกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของโค้ชเฮียบอลทีเด็ดกันครับ เรามาลุยฟุตบอลวันนี้กันเลยครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 14 กรกฎาคม 2566 โค้ชเฮียก็คัดสรรฟุตบอลคู่ที่น่าสนใจ มาวิเคราะห์และทีเด็ดเพื่อนๆกันอยู่ 4 คู่ครับ โปรแกรมวันนี้ก็เป็นฟุตบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีก 2 คู่ กับฟุตบอลลีกาวันโรมาเนียอีก 2 คู่ครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกเป็นฟุตบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีก คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมเชลบอร์นทีมอันดับ 6 ในลีก เกมนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมโบฮีเมียน ทีมอันดับ 5 ในลีก คู่นี้ก็คิกออฟเวลา 1:45 มาถึงคู่ที่ 2 เป็นการพบกันระหว่างทีม UC ดับลินทีมอันดับ 10 ในลีก คู่นี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมด็อกเฮด้ายูไนเต็ดทีมอันดับ 8 ในลีก คู่นี้ก็คิกออฟเวลา 1:45 เช่นกันครับ มาถึงคู่ถัดไปเป็นฟุตบอลลีกาวันโรมาเนีย คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมโอเตลุนกาลาติ ทีมอันดับ 3 ในลีก จะเปิดบ้านพบกับทีม UTA Art ทีมอันดับ 14 ในลีก คู่นี้ก็คิกออฟเวลา 4 ทุ่มครึ่ง มาถึงคู่ถัดไปคู่สุดท้ายในวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทีมลาปิดบูคาเรสต์ทีมอันดับ 5 ในลีก เกมนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมเซฟซี่ ทีมอันดับ 6 ในลีก คู่นี้ก็คิกออฟเวลา 1:30 สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ต้องการรับทัศนะคู่เด็ดๆ คู่อื่นๆ คู่ VIP ก็แอดไลน์มาหาโค้ชเฮียได้เลยนะครับหรือจะสแกน QR Code ที่หน้าจอด้านล่างนี้ก็ทำได้เลยนะครับผม เรามาเริ่มวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับโค้ชเฮียกันเลยนะครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกครับ เป็นฟุตบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีก คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมเชลบอร์นจะเปิดสนามโทก้าพาร์คต้อนรับการมาเยือนของทีมโบฮีเมียน คู่นี้ก็คิกออฟเวลา 1:45 เป็นราคาคู่นี้ครับให้เจ้าบ้านเชลบอร์นไปต่อที่ราคาปอปอสูงต่ำคู่นี้เปิดที่ 2 ลูก ดูผลงานและตารางคะแนนของทั้งคู่กันเลยครับ มาเริ่มกันที่เจ้าบ้านทีมเชลบอร์นนะครับ ตอนนี้พวกเขารั้งอันดับ 6 ลงเล่นในลีกไปแล้ว 23 นัด ชนะ 8 เสมอ 10 แพ้ไป 5 นัด ยิงได้ 25 ประตู เสีย 16 ประตู มีอยู่ 34 คะแนน มาดูผลงานการเล่นในบ้าน 12 นัด ก็ชนะมาได้ 5 นัด เสมอ 5 นัด แล้วก็แพ้ไปเพียงแค่ 2 นัด ยิงได้ 12 ประตู และเสียไป 9 ประตูอัตราวินเรทอยู่ที่ 41.7% มาดูผลงานทีมเยือนโบฮีเมียนครับ ตอนนี้เขารั้งอันดับ 5 ลงเล่นในลีกไปแล้ว 23 นัด ชนะ 11 เสมอ 5 แล้วก็แพ้ไป 7 นัด ยิงได้ 34 ประตู เสีย 25 ประตู มีอยู่ 38 คะแนน ผลงานการเล่นในทีมเยือน 12 นัด ชนะมาได้ 5 นัด เสมอ 3 นัด แล้วก็แพ้ไป 4 นัด ยิงได้ 13 ประตู เสีย 12 ประตู อัตราวินเรทอยู่ที่ 11.7% เรามาดูผลงานการพบกันเอง Head to Head กันครับ โดย 10 นัดหลังสุดก็เป็นทางเชลบอลชนะมาได้ 2 นัด เสมอ 3 นัด แล้วก็แพ้ไปถึง 5 นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่ลงเล่นเจอกันครับ เป็นทางเชลบอลเปิดบ้านและแพ้กับโบฮีเมียนไปด้วยสกอร์ 3-4 แล้วมาดูผลงานนัดล่าสุดที่เชลบอลลงเล่น พวกเขาก็ลงเล่นในฟุตบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีก เชลบอลออกไปเยือนทีม UC ดับลิน แล้วก็ชนะมาด้วยสกอร์ 4-0 ครับ โดยผลการแข่งขันที่ผ่านมา 10 นัดหลังสุดของเชลบอลพวกเขาก็ชนะมาได้ 3 นัด เสมอ 4 นัด แล้วก็แพ้ไป 3 นัด โดย 10 นัดหลังสุดก็ชนะราคามาถึง 6 นัด และก็เสียราคาไปแค่ 4 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 60% สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดโอเวอร์ไป 4 นัด เจ้าไป 1 นัด และ under ไป 5 นัดครับ ดูผลงานนัดล่าสุดของโบฮีเมียนกันบ้างครับ พวกเขาก็ลงเล่นในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกไอร์แลนด์ แล้วก็เป็นทางโบฮีเมียนเปิดบ้านและชนะทีมดันดาร์กไปด้วยสกอร์ 3-2 โดยผลการแข่งขันที่ผ่านมา 10 นัดหลังสุดของโบฮีเมียน พวกเขาก็ชนะมาได้ 3 นัด เสมอ 4 นัด แล้วก็แพ้ไป 3 นัด โดย 10 นัดหลังสุดก็ชนะราคามาถึง 5 นัด เจ้าไป 1 นัด และเสียราคาไป 4 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 50% สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดโอเวอร์ไป 6 นัดและ under ไป 4 นัดครับ เกมนี้ทั้งคู่มาเจอกันเป็น 2 ทีมที่อยู่อันดับติดกันเลยครับ โดยที่โบฮีเมียนมีอันดับดีกว่าอยู่อันดับ 5 ส่วนทางเจ้าบ้านเชลบอลอยู่อันดับ 6 มีคะแนนต่างกันอยู่แค่ 4 คะแนน และผลงานโดยรวมช่วงหลังของเจ้าบ้านเชลบอล 5 นัดหลังสุดพวกเขาก็ชนะมาได้แค่นัดเดียวครับ โดยการออกไปเยือนทีมบ๊วยอย่าง UC ดับลิน และก็ชนะมาด้วยสกอร์ 4-0 และผลงานการเล่นในบ้าน 3 นัดหลังสุดของเชลบอลยังไม่สามารถเก็บชนะกับใครได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นฝั่งทีมเยือนอย่างโบฮีเมียนที่ผลงานโดยรวม 5 นัดหลังสุดทำผลงานได้ดีกว่าเล็กน้อยครับ โดยผลงาน 2 นัดหลังสุดที่พวกเขาลงเล่นก็เก็บชัยชนะมารวดทั้ง 2 นัดเลยครับ แล้วหนึ่งในเกมนั้นก็สามารถชนะเชลบอลได้ถึงถิ่นด้วยสกอร์ 3-4 ด้วยนะครับ เรทราคาคู่นี้ให้ทางเชลบอลไปต่อที่ราคาปอปอสูงต่ำเปิดที่ 2 ลูก คู่นี้โค้ชเฮียมองว่าถึงแม้เชลบอลจะได้เปรียบที่ได้ในบ้านในนัดนี้ แต่ต้องมาเจอกับทีมโบฮีเมียน ซึ่งนัดล่าสุดที่พวกเขาเจอกันนัดที่ผ่านมา เมื่อไม่กี่วันมานี้ก็เป็นทางทีมโบฮีเมียนบุกมาชนะเชลบอลได้ถึงถิ่น 3-4 เกมนี้ก็เป็นอีกเกมนะครับที่โค้ชเฮียมองว่าโบฮีเมียนมาเยือนในเกมนี้ แล้วก็ไม่น่าพ่ายแพ้ออกไปครับ คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่รองโบฮีเมียนครับ สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูง ฟันธงไปที่โบฮีเมียนจะบุกมาชนะเชลบอลได้ถึงถิ่น ด้วยสกอร์ 2-1 ครับ มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ที่ 2 คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีม UC ดับลินจะเปิดสนาม UCD Bowl ต้อนรับการมาเยือนของทีมด็อกเฮด้ายูไนเต็ดคู่นี้ก็คิกออฟเวลา 1:45 เช่นกันเรทราคาคู่นี้ก็ให้ทางทีมเยือนอย่างด็อกเฮด้ายูไนเต็ดเป็นต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่ง สูงต่ำคู่นี้เปิดที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 มาดูผลงานของเจ้าบ้าน UC ดับลินกันครับ ตอนนี้พวกเขารั้งอันดับบ๊วยของลีก ลงเล่นในลีกไปแล้ว 23 นัด ชนะมาได้ 2 นัด เสมอ 3 นัด และแพ้ไปถึง 18 นัด ยิงได้แค่ 13 ประตู เสียถึง 61 ประตู มีอยู่แค่ 9 คะแนน ผลงานการเล่นในบ้านนะครับ 11 นัด ชนะมาได้ 2 นัด เสมอ 2 นัด และแพ้ไปถึง 7 นัด ยิงได้แค่ 7 ประตู เสียถึง 22 ประตู อัตรา win rate อยู่ที่ 28.2% มาดูผลงานของทีมเยือนด็อกเฮด้ายูไนเต็ดตอนนี้พวกเขารั้งอันดับ 8 ในลีก ลงเล่นในลีกไปแล้ว 23 นัด ชนะมาได้ 6 นัด เสมอ 7 นัด แล้วก็แพ้ไปถึง 10 นัด ยิงได้ 22 ประตู เสีย 30 ประตู มีอยู่ 25 คะแนน ผลงานการเล่นเป็นทีมเยือน 11 นัด ก็ชนะมาได้ 3 นัด เสมอ 4 นัด แล้วก็แพ้ไป 4 นัด ยิงได้ 12 ประตู เสียไป 16 ประตู อัตรา win rate อยู่ที่ 27.3%มาดูผลงานการพบกันเอง Head to Head ครับ 10 นัดหลังสุด เป็นทาง UC ดับลินชนะมาได้แค่ 3 นัด เสมอ 1 นัด แล้วก็แพ้ไปถึง 6 นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่ลงเล่นเจอกันครับ ก็เป็นทางด็อกเฮด้ายูไนเต็ดเปิดบ้าน แล้วก็ชนะ UC ดับลินไปด้วยสกอร์ 3-1 เรามาดูผลงานนัดล่าสุดของ UC ดับลินกันครับ พวกเขาก็ลงเล่นในฟุตบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีก UC ดับลินก็เปิดบ้านและแพ้กับเชลบอลไปด้วยสกอร์ 4-0 เลยครับ โดยผลการแข่งขันที่ผ่านมา 10 นัดหลังสุดของ UC ดับลินพวกเขาก็ชนะมาได้แค่ 1 นัด และแพ้ไปถึง 9 นัดครับ โดย 10 นัดหลังสุดก็ชนะราคามาแค่ 2 นัด แล้วก็แพ้ราคาไปถึง 8 นัด โดยเมตาชนะราคาอยู่ที่ 20%สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดโอเวอร์ไปถึง 8 นัด เจ๊ามา 1 นัด แล้วก็ under ไปเพียงแค่ 1 นัดครับ เรามาดูผลงานนัดล่าสุดของด็อกเฮด้ายูไนเต็ดกันครับ พวกเขาก็ลงเล่นในฟุตบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกเช่นกัน โดยด็อกเฮด้ายูไนเต็ดเปิดบ้านและเสมอกับแชมร็อกโรเวอร์ไปด้วยสกอร์0-0 โดยผลการแข่งขันที่ผ่านมา 10 นัดหลังสุดด็อกเฮด้ายูไนเต็ดก็ชนะมาได้ 3 นัด เสมอ 2 นัด และแพ้ไป 5 นัด โดย 10 นัดหลังสุดก็ชนะราคามาถึง 5 นัด และก็เสียราคาไป 5 นัด โดยเมตาชนะราคาอยู่ที่ 50%สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดโอเวอร์ไป 6 นัด และ under ไป 4 นัด คู่นี้เป็นการเจอกันของ 2 ทีม ที่ทำงานโดยรวมในช่วงหลังไม่ดีพอๆกันครับทางเจ้าบ้าน UC ดับลิน 5 นัดหลังสุดก็เพิ่งเก็บชนะมาได้แค่นัดเดียว แล้วก็แพ้ไปถึง 4 นัด ส่วนทีมเยือนอย่างด็อกเฮด้ายูไนเต็ดงาน 5 นัดหลังสุดของพวกเขาชนะมาได้เพียงนัดเดียวเช่นกันครับ แล้วก็เสมอไป 2 นัด แล้วก็แพ้ไปอีก 2 นัด ในราคาคู่นี้เปิดที่ทีมเยือนด็อกเฮด้ายูไนเต็ดเป็นต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่ง สูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 คู่นี้โค้ชเฮียมองว่าทีม UC ดับลินได้เปรียบที่ในบ้าน แล้วเกมนี้ก็มาเจอทีมด็อกเฮด้ายูไนเต็ดที่ผลงานช่วงหลังของพวกเขาก็มีฟอร์มที่แผ่วลงไปมากครับ โดย 3 นัดหลังสุดที่ลงเล่นก็ยังไม่สามารถชนะใครได้เลยครับ คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่รอง UC ดับลินสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำครับ คู่นี้โค้ชเฮียยังมองว่า UC ดับลินมีดีพอที่จะยันเสมอในเกมนัดนี้ได้ครับ ถึงแม้จะแพ้ก็ไม่น่าจะแพ้เกินแต้มต่อที่ต่อแพงถึงลูกควบลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียฟันธงไปที่ UC ดับลินจะเปิดบ้าน และก็เสมอกับทีมเยือนอย่างด็อกเฮด้ายูไนเต็ดไปได้ด้วยสกอร์1-1 ครับ มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ถัดไปคู่ที่ 3 คู่นี้เป็นฟุตบอลโรมาเนียลีกาวัน เป็นการพบกันระหว่างโอเตลูกาลาติ จะเปิดสนามสตาดิโอนูโอเตลูต้อนรับการมาเยือนของทีม UTA อารัตคู่นี้ก็คิกออฟเวลา 4 ทุ่มครึ่ง ในราคาคู่นี้ให้ทีมเยือน UTA อารัตเป็นต่อที่ราคาเสมอ สูงต่ำเปิดที่ 2 ลูก มาดูผลงานของโอเตลูนกาลาติ พวกเขาจบฤดูกาลที่แล้วด้วยอันดับ 3 ในลีกา2ของโรมาเนียครับ แล้วก็ได้เลื่อนชั้นมาสู่ลีกาวัน งานในฤดูกาลแล้วของพวกเขานะครับ ลงเล่นในลีกไป 19 นัด ชนะ 10 เสมอ 6 แพ้ไป 3 ยิงได้ 21 ประตู เสีย 12 ประตู มีอยู่ 36 คะแนน ผลงานเล่นเป็นทีมเยือน 10 นัด ก็ชนะมาได้ 8 นัด และเสมอไป 2 นัด ยิงได้ 15 ประตู และเสียไป 5 ประตู โดยมีอัตรา win rate อยู่ที่ 80%มาดูผลงานทีมเยือน UTA อารัตผลงานในฤดูกาลแล้วของพวกเขาจบอันดับที่ 14 ผลงานการเล่นในลีก 30 นัด ก็ชนะมาได้ 6 นัด เสมอ 9 นัด แล้วก็แพ้ไปถึง 15 นัด ยิงได้ 29 ประตู เสีย 41 ประตู มีอยู่ 27 คะแนน ผลงานการเล่นเป็นทีมเยือน 15 นัด ชนะมาได้แค่ 1 นัด เสมอ 5 นัด และแพ้ไปถึง 9 นัด ยิงได้แค่ 9 ประตู เสียถึง 21 ประตู อัตรา win rate อยู่ที่ 6.7% ผลงานการพบกันเองครับ Head to Head พวกเขาเคยเจอกันมาทั้งหมดแค่ 4 ครั้ง แล้วก็เป็นทางโอเตลุนกาลาติชนะมาได้ถึง 3 ครั้ง เสมอ 1 ครั้ง โดยนัดล่าสุดที่ทั้งคู่ลงเล่นเจอกันก็ต้องย้อนไปปี 2008 ทีม UTA อารัตเปิดบ้านและแพ้ให้กับทีมโอเตลูนกาลาติไปด้วยสกอร์0-1มาดูผลงานนัดล่าสุดของโอเตลูนกาลาติ พวกเขาลงเล่นในฟุตบอลอุ่นเครื่อง แล้วก็เปิดบ้านเสมอกับทีมวอลโวดีนาไปด้วยสกอร์2-2 โดยผลการแข่งขันที่ผ่านมา 10 นัดหลังสุดก็ชนะมาได้ 2 นัด เสมอ 5 นัด แล้วก็แพ้ไป 3 นัด โดย 10 นัดหลังสุดก็ชนะราคามา 4 นัด เจ๊าไป 1 นัดและเสียราคาไป 4 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 44.4%สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดก็โอเวอร์ไปแค่นัดเดียว แล้วก็เจ๊าไป 2 นัดและ under ไปถึง 6 นัด มาดูผลงานนัดล่าสุดของ UTA อารัตพวกเขาก็ลงเล่นในฟุตบอลอุ่นเครื่อง แล้วก็ออกไปเยือนทีมสโคล่าเลซิต้าแล้วก็ชนะมาได้ด้วยสกอร์1-0 โดยผลการแข่งขันที่ผ่านมา 10 นัดหลังสุดก็ชนะมาได้ 5 นัด เสมอ 3 นัด แล้วก็แพ้ไป 2 นัด โดย 10 นัดหลังสุดก็ชนะราคามา 4 นัด เจ๊าไป 2 นัด และเสียราคาไป 4 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 40%สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดโอเวอร์ไป 3 นัด เจ๊าไป 1 นัด และ under ไปถึง 6 นัด เกมนี้ทั้งคู่มาเจอกันนะครับ ก็เป็นนัดเปิดสนามของทั้งคู่ โดยทีมโอเตลูกาลาติเป็นทีมน้องใหม่ครับที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาสู่ลีกาวัน ส่วนทีม UTA อารัตพวกเขาก็อยู่รอดในลีกาวันด้วยการชนะในรอบเพย์ออฟ โดยผลงานการอุ่นเครื่องในช่วงหลังก็เป็นทางทีม UTA อารัตที่ทำผลงานได้ดีกว่า 2 นัดหลังสุดที่ลงอุ่นเครื่องก็ชนะรวดมาทั้ง 2 นัด ส่วนทางเท่าบ้านอย่างโอเตลุนกาลาติ ผลงานการอุ่นเครื่องในช่วงหลังยังทำผลงานได้ไม่ค่อยดีครับโดย 4 นัดหลังสุดที่อุ่นเครื่องก็เสมอรวดมาทั้ง 4 นัดครับในราคาคู่นี้ให้ทางทีมเยือน UTA อารัตเป็นต่อที่ราคาเสมอ สูงต่ำเปิดที่ 2 ลูก คู่นี้โค้ชเฮียมองว่าทีมโอเตลุนกาลาติ เมื่อฤดูกาลที่แล้วเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีมากครับ โดย 10 นัดที่ลงเล่นก็ยังไม่แพ้ใครในบ้านเลยครับ แล้วเกมนี้มาเจอทีม UTA อารัตที่ผลงานในฤดูกาลแล้วในการเล่นเป็นทีมเยือนไม่ดีครับ โดย 15 นัดที่ลงเล่นก็ชนะไปแค่ 1 นัด แล้วก็แพ้ไปถึง 9 นัด ถึงแม้ว่าทีม UTA อารัตจะมีชื่อชั้นและฟอร์มการเล่นในช่วงหลังที่ดีกว่า แต่เกมนี้ต้องมาเล่นในบ้านของโอเตลุนกาลาติคู่นี้โค้ชเฮียยังมองว่าทีมเยือนไม่น่าจะมาเก็บชัยชนะในนัดนี้ในบ้านของโอเตลุนกาลาติได้ครับ คู่นี้โค้ชเฮียให้เลือกอยู่รองเจ้าบ้านอย่างโอเตลุนกาลาติ สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำครับ ฟันธงไปที่เจ้าบ้านโอเตลุนกาลาติ จะเฉือนชนะทีมเยือน UTA อารัตไปได้ด้วยสกอร์1-0ครับ มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ถัดไป คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมลาปิดบูคาเรสต์จะเปิดสนามซูเปอร์เบตอารีนาต้อนรับการมาเยือนของทีมเซฟซี่ คู่นี้ก็คิกออฟเวลา 1:30 เดราคาคู่นี้ให้ทางเจ้าบ้านลาปิดบูคาเรสต์เป็นต่อที่ราคาปอปอสูงต่ำก็เปิดมาที่ 2 ลูก มาดูผลงานของเจ้าบ้านลาปิดบูคาเรสต์พวกเขาจบอันดับ 5 ในลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ผลงานการลงเล่น 30 นัดก็ชนะไปได้ 15 นัด เสมอ 7 นัด และแพ้ไป 8 นัด ยิงได้ 40 ประตู เสีย 26 ประตู มีอยู่ 52 คะแนน ผลงานการเล่นในบ้าน 15 นัด ชนะ 10 เสมอ 3 แพ้ไป 2 ยิงได้ 27 ประตู เสีย 12 ประตู อัตราวิเรตอยู่ที่ 66.7% มาดูผลงานของทีมเยือนเซฟซี่ พวกเขาจบอันดับ 6 ในลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ลงเล่นในลีกไป 30 นัด ชนะ 11 เสมอ 9 แพ้ไป 10 ยิงได้ 47 ประตู เสีย 30 ประตู มีอยู่ 42 คะแนน ผลงานการเล่นเป็นทีมเยือน 15 นัด ก็ชนะมาได้ 5 นัด เสมอ 5 นัด และแพ้ไป 5 นัด ยิงได้ 20 ประตู เสีย 17 ประตูอัตราวิเรตอยู่ที่ 33.3% มาดูผลงานการพบกันเอง Head to Head ทั้งคู่เคยเจอกันมาทั้งหมด 7 ครั้ง แล้วก็เป็นเจ้าบ้านลาปิดบูคาเรสต์ชนะมาได้ 3 ครั้ง เสมอ 3 ครั้ง และแพ้ไป 1 ครั้ง ผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่ลงเล่นเจอกัน ก็เป็นทางลาปิดบูคาเรสต์เปิดบ้านและเสมอกับทีมเซฟซี่ไปด้วยสกอร์0-0 มาดูผลงานนัดล่าสุดของลาปิดบูคาเรสต์พวกเขาลงเล่นในฟุตบอลอุ่นเครื่อง แล้วก็ออกไปเยือนทีมสโลวานบาติสลาวาแล้วก็แพ้ไปด้วยสกอร์4-1 โดยผลการแข่งขันที่ผ่านมา 10 นัดหลังสุดก็ชนะมาได้แค่ 4 นัด เสมอ 2 นัด และแพ้ไป 4 นัด โดย 10 นัดหลังสุดก็ชนะราคามา 4 นัด และเสียราคาไป 5 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 44.4% สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดโอเวอร์ไป 6 นัดและอันเดอร์ไป 3 นัด มาดูผลงานนัดล่าสุดของทีมเซฟซี่ พวกเขาลงเล่นในรายการโรมาเนียซูเปอร์คัพแล้วก็ชนะทีมฟาลูนคอนเซนต้ามาด้วยสกอร์1-0 โดยผลการแข่งขันที่ผ่านมา 10 นัดหลังสุด พวกเขาก็เก็บชัยชนะมาได้ 3 นัด เสมอ 3 นัด และแพ้ไป 4 นัด โดย 10 นัดหลังสุดก็ชนะราคามา 4 นัด เจ๊าไป 1 นัด และเสียราคาไป 5 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 40%สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดก็โอเวอร์ไป 3 นัดและอันเดอร์ไปถึง 7 นัด เกมนี้ก็เป็นเกมแรกในลีกของทั้งคู่ครับ โดยฟอร์มเจ้าบ้านนัดล่าสุดก็สะดุดมานะครับ โดยการไปแพ้กับทีมสโลวานบาซิสลาวาด้วยสกอร์ถึง 4-1 ส่วนทีมเยือนเซฟซี่งานนัดล่าสุดทำผลงานได้ดีมากครับเพิ่งคว้าแชมป์แรกในฤดูกาลนี้มาได้อย่างสดๆร้อนๆเลยครับ ด้วยการชนะทีมฟาลูนคอนเซนต้ามาด้วยสกอร์1-0 และผลงานการพบกันเอง Head to Head 2 นัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันในฤดูกาลที่แล้วก็เป็นทางลาปิดบูคาเรสต์ยังไม่สามารถชนะทีมเซฟซี่ได้เลยนะครับ เรทราคาคู่นี้ให้ทางทีมเจ้าบ้านลาปิดบูคาเรสต์เป็นต่อที่ราคาปอปอสูงต่ำเปิดที่ 2 ลูก คู่นี้โค้ชเฮียมองว่าด้วยผลงานนัดล่าสุดที่คว้าแชมป์มาได้ทำให้ทีมเซฟซี่มีความมั่นใจมากขึ้น กับฤดูกาลนี้ก็เสริมทัพได้ค่อนข้างน่ากลัว และด้วยมาตรฐานที่ไม่แตกต่างกันมาก โค้ชเฮียยังเชื่อว่าทีมเซฟซี่ไม่น่าจะแพ้ในนัดนี้ครับ แล้วก็น่าจะบุกมาอย่างเสมอทีมเจ้าบ้านอย่างลาปิดบูคาเรสต์ได้ด้วย เผลอๆอาจจะมีโอกาสเก็บชนะกลับไปได้ด้วยครับ คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่รอง ทีมเซฟซี่สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำ ฟันธงไปที่ทีมลาปิดบูคาเรสต์จะเปิดบ้านและเสมอทีมเซฟซี่ไปด้วยสกอร์0-0ครับ ก็ครบถ้วนกันไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ทั้ง 4 คู่ที่โค้ชเฮียมาวิเคราะห์และให้ทีเด็ดเพื่อนๆกันครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่คิดเห็นตรงกับโค้ชเฮียที่ให้ข้อมูลและให้ทีเด็ดในวันนี้ แล้วเพื่อนๆจะลงทุนโค้ชเฮียก็ขอให้รับทรัพย์กันทั่วหน้าเลยครับโค้ชเฮียมาสรุปกันให้ฟังชัดๆอีกทีทั้ง 4 คู่ เริ่มกันที่คู่แรกเชลบอลพบกับโบฮีเมียนเรทราคาคู่นี้ให้เจ้าบ้านเชลบอลไปต่อที่ราคาปอปอสูงต่ำเปิดที่ 2 ลูก คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่รองโบฮีเมียน สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูง มาถึงคู่ UC ดับลินเปิดบ้านพบกับด็อกเฮดายูไนเต็ดเรทราคาคู่นี้ให้ทีมเยือนด็อกเฮดายูไนเต็ดเป็นต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่ง สูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่รอง UC ดับลิน สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำครับ มาถึงคู่โอตาลุนกาลาติเปิดบ้านพบกับ UTA อารัตเรทราคาคู่นี้เปิดที่ทีมเยือน UTA อารัตเป็นต่อที่ราคาเสมอ สูงต่ำเปิดที่ 2 ลูก คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่รองเจ้าบ้านโอเตลุนกาลาติ สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำ มาถึงคู่ลาปิดบูคาเรสต์เปิดบ้านพบกับเซฟซี่ราคาเปิดที่ลาปิดบูคาเรสต์เป็นต่อที่ราคาปอปอสูงต่ำเปิดที่ 2 ลูก คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่รองทีมเซฟซี่สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำครับจบกันไปแล้วนะครับสำหรับทั้ง 4 คู่ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับโค้ชเฮียก็ต้องฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้โค้ชเฮียและทีมงานอีกครั้งนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของโค้ชเฮียกันครับ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ต้องการรับทรรศนะคู่เด็ดๆ คู่อื่นๆ คู่ VIP ก็แอดไลน์มาหาโค้ชเฮียได้นะครับ หรือจะสแกน QR Code ก็ได้เช่นกันครับสำหรับวันนี้โค้ชเฮียก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ มาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับโค้ชเฮียบอลทีเด็ดกันอีกครั้งครับ วันนี้โค้ชเฮียก็สวัสดีนะครับ